ช่อง Tam Jai To Day บทที่ เก้าร้อยสามสิบห้า การวิงวอนของสวีเหมยเย่น คนที่หลินตงถิงส่งไปยังไม่ทันถึงตระกูลกู่พวกหลินหยุนกลับมาถึงตระกูลหลิน เมื่อได้ยินว่าหลินหยุนกับหลินซื่อเฉิงกลับมาแล้วสวีเหมยเย่นแม่ของหลินโร่หลันรีบวิ่งทุลักทุเลไปที่ห้องโถง เจ้าบ้านคุณต้องช่วยโร่หลันนะ สวีเหมยเย่นเริ่มร้องห่มร้องไห้ หลินซื่อเฉิงพูดปลอบใจไม่ต้องกังวลฉันฟังที่ตงถิงบอกแล้ว ในเมื่อสำนักโม่เหมือนออกหน้าตระกูลเซินน่าจะไม่ทำร้ายโร่หลันชั่วคราว สวีเหมยเย่นยังไม่วางใจจึงถามว่างั้นเจ้าบ้านจะไปช่วยโร่หลันตอนไหน โร่หลันอยู่ในมือคนพวกนั้นนานเพียงหนึ่งนาที ก็อันตรายเพิ่มอีกคนพวกนั้นเป็นปีศาจโหดเหี้ยม หลินตงถิงกลอกตาใส่เธอแล้วพูดว่าถ้าตอนนี้เธอไม่รั้งไว้เจ้าบ้านเตรียมจะออกเดินทางแล้ว หา สวีเหมยเย่นอึ้งไปและรีบหลีกทางเจ้าบ้านช่วยโร่หลันกลับมาให้ได้นะฉันขอร้องล่ะ ฉันมีลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียว หลินโร่สุยที่อยู่อีกด้านสีหน้าอึมครึมเป็นอย่างที่ฉันคิดในใจของพวกเขามีเพียงพี่สาวคนเดียวฉันเป็นแค่ส่วนเกิน ขณะที่หลินโร่สุยเจ็บปวดใจเงียบๆมืออันอบอุ่นข้างหนึ่งกดลงบนบ่าของเธอ หลินโร่สุยเงยหน้า เห็นหลินหยุนพยักหน้าให้เธอ หลินโร่สุยรู้สึกอบอุ่นใจไล่ความขุ่นมัวในใจและยิ้มให้หลินหยุน หลินซื่อเฉิงเห็นภาพตรงหน้าจึงขมวดคิ้วเบาๆและไม่พอใจสวีเหมยเย่น พูดคำที่ทำร้ายจิตใจต่อหน้าลูกสาวตัวเองสวีเหมยเย่นไม่เห็นโร่สุยอยู่ในสายตาสักนิด เหมยเย่นเธออ้อนวอนฉันก็เปล่าประโยชน์ฉันเอาชนะเจ้าบ้านเซินไม่ได้อยากช่วยโร่หลันเธอต้องไปอ้อนวอนหลินหยุน หลินซื่อเฉิงพูดด้วยใบหน้าเคร่งขรึมนี่เขาจงใจสร้างความลำบากใจให้สวีเหมยเย่น หา นี่ สวีเหมยเย่นอึ้งไปมองหลินหยุนอย่างขี้ขลาด ก่อนหน้านี้เธอต่อต้านครอบครัวหลินหยุนเธอพยายามโจมตีครอบครัวหลินหยุนมาตลอด ตอนนี้ให้เธอขอร้องหลินหยุนเธอรู้สึกเสียหน้า แต่หน้าของสวีเหมยเย่นไม่ได้ด้านธรรมดาธรรมดา ตอนที่หลินหยุนฆ่าเย็นหนานเทียนตอนนั้นเพื่อจะได้อยู่ในตระกูลหลินสวีเหมยเย่นกับหลินตงเย่ผู้เป็นสามีคุกเข่าอ้อนวอนหลินหยุน ตอนนี้เพื่อช่วยหลินโร่หลันสวีเหมยเย่นยอมเสียหน้าอยู่แล้ว หลินหยุนเมื่อก่อนฉันผิดเองล่วงเกินมากมาย นายจะด่าจะตีก็ได้ แต่นายช่วยโร่หลันด้วยนะ หลินหยุนคร้านจะมองเธอและหลับตาพักสายตา สวีเหมยเย่นจนปัญญาจึงหันไปหาหลินโร่สุย โร่สุย แกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลินหยุน แกขอร้องให้เขาช่วยพี่สาวแกสิ หลินโร่สุยมองสวีเหมยเย่นและยิ้มขมขื่นอย่างจนปัญญา แม่ยังรู้ว่าหนูเป็นลูกแม่เหรอ สวีเหมยเย่นกระอักกระอ่วนยิ้มจอมปลอมเมื่อกี้แม่ร้อนใจไม่ได้ละเลยแกแกอย่าถือสาสิ แกกับโร่หลันเป็นลูกสาวหัวแก้วหวนของฉันฉันปฏิบัติกับแกสองพี่น้องอย่างเท่าเทียมมาตลอด เมื่อพูดออกมาสวีเหมยเย่นรู้สึกถึงแววตาหัวเราะเยาะ ที่มองมาจากรอบๆขนาดคนในตระกูลหลินคนอื่นๆที่อยู่อีกด้านยังทนฟังไม่ได้ นี่เป็นคำพูดจอมปลอมที่สุดที่ฉันเคยได้ยินในปีนี้มีคนใส่ยะยิ้มแล้วเอ่ยขึ้น สวีเหมยเย่นหงุดหงิดจนหน้าแดงแต่เป้าหมายเธอยังไม่สำเร็จจึงทำได้เพียงวิงวอนหลินโร่สุยด้วยสีหน้าแดงก่ำโร่สุยเมื่อก่อนแม่อาจดูแลแกไม่ทั่วถึงแต่ไม่ว่ายังไงโร่หลันก็เป็นพี่สาวแท้ๆของแก แกขอร้องหลินหยุนให้เขาช่วยโร่หลันสิ ถือว่าแม่ขอร้องแกได้หรือเปล่าพูดพลางสวีเหมยเย่นร้องให้น้ำตานองหน้า หลินโร่สุยพูดปลอบใจแม่วางใจเถอะพี่หลินหยุนกับเจ้าบ้านเตรียมจะไปช่วยพี่สาวถ้าแม่ไม่ออกมาไม่แน่ตอนนี้เราอาจถึงที่หมายแล้ว จริงเหรอสวีเหมยเย่นดีใจมาก เธอคิดไม่ถึงว่าหลินหยุนจะใจกว้างแบบนี้ ตอนนั้นหลินโร่หลันกดขี่และทำให้หลินหยุนอับอายมากที่สุดในตระกูลหลิน หลินหยุนไม่ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องบาดหมางครั้งก่อนเก่ายอมช่วยเธอทำให้สวีเหมยเย่นคิดไม่ถึงจริงๆขอบใจขอบใจนะหลินหยุนสวีเหมยเย่นพูดอย่างตื้นตันเมื่อก่อนฉันผิดไปแล้วฉันดูถูกคน หลินหยุนไม่ได้สนใจสวีเหมยเย่นที่สำนึกผิดอยู่ข้างๆเขาหันไปมองหลินซื่อเฉิงไปกันเถอะ ได้ ตามที่อยู่ที่เซินถูให้ไว้หลินซื่อเฉิงกับหลินหยุนเจอสถานที่ของตระกูลเซินบนโลกมนุษย์อย่างรวดเร็ว ที่นี่เป็นคฤหาสน์หลังหนึ่งในโลกมนุษย์คฤหาสน์หลังนี้คือคฤหาสน์ตระกูลเซินอันมีชื่อเสียง เป็นหมู่คฤหาสน์ระดับสูงสุดที่บริษัทเซินซื่อกรุ๊ปสร้างขึ้น มีหน้าหล่ะบริษัทเซินซื่อกรุ๊ปโผล่พรวดพราดขึ้นมาใหม่ ภายในระยะเวลาสั้นๆไม่กี่ปี ก็มีฐานธุรกิจขนาดใหญ่ที่แท้เบื้องหลังของบริษัทเซินซื่อกรุ๊ปคือตระกูลเซินของโลกบูโบราณหลินซื่อเฉิงพูดอย่างทอดถอนใจ เพราะในโลกมนุษย์ตระกูลหรือธุรกิจหนึ่งอยากเป็นใหญ่อยากแข็งแกร่งจำเป็นต้องมีวิสัยทัศน์และโอกาสรวมถึงพละกำลังด้วย ตระกูลหลินมาถึงขั้นนี้แลกมาด้วยชีวิตของบรรพบุรุษตระกูลหลินในปีนั้น ส่วนนักบูพวกนี้กลับสร้างอาณาจักรธุรกิจบนโลกมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย คำโบราณกล่าวไว้ว่าจะไม่เกิดอันตรายใดๆหากปราศจากการเปรียบเทียบตอนนี้หลินซื่อเฉิงนำประวัติศาสตร์การสร้างตระกูลมาเทียบกับตระกูลเซินทำให้เขาหดหู่จริงๆโลกใบนี้เดิมทีไม่มีความยุติธรรมให้พูด ผู้เข้มแข็งที่สุดจึงจะอยู่รอดนี่เป็นหลักการทั้งจักรวาล น้ำเสียงราบเรียบของหลินหยุนดังขึ้นข้างหลินซื่อเฉิง หลินซื่อเฉิงพยักหน้าความแน่วแน่ปรากฏขึ้นในแววตาเขานายพูดไม่ผิด มีเพียงผู้แข็งแกร่งที่มีคุณสมบัติแสวงหาความยุติธรรม เราเข้าไปกันเถอะ อืม ทั้งสองมาถึงประตูคฤหาสน์หน้าประตูมีป้อมยามอยู่หลังหนึ่ง มีชายหนุ่มสองคนนั่งอยู่ในป้อมยามล้วนเป็นนักบู๊ ไม่เสียแรงที่ตระกูลเซินเป็นหนึ่งในเจ็ดตระกูลใหญ่ของโลกบูโบราณขนาดยามเฝ้าประตูยังเป็นนักบูหลินซื่อเฉิงยิ้มอย่างปลงๆต้องรู้ว่านักบูคนหนึ่งในโลกมนุษย์ล้วนล้ำค่าและหายาก แต่ในโลกบูโบราณนักบูที่พละกำลังต่ำต้อยเป็นได้เพียงคนเฝ้าประตูเท่านั้น มาทำอะไรที่นี่เป็นคฤหาสน์ส่วนตัวคนนอกห้ามเข้า ชายหนุ่มไว้ผมสั้นในป้อมยามคนหนึ่งแผดเสียงใส่พวกหลินหยุน หลินซื่อเฉิงพูดว่าไปบอกเจ้าบ้านเซินเจ้าบ้านหลินแห่งอูซูมาด้วยคำเชิญ ชายหนุ่มหน้าเปลี่ยนสีคุณเป็นคนของตระกูลหลิน รอเดี๋ยว พูดจบชายหนุ่มคนนั้นก็โทรศัพท์ หลังวางสายชายหนุ่มมองหลินซื่อเฉิงแล้วพูดว่าเจ้าบ้านรอพวกคุณที่ห้องโถงกลาง รบกวนด้วย หลินซื่อเฉิงพูดอย่างสุภาพและพาหลินหยุนเข้าไปข้างใน คฤหาสน์ตระกูลเซินมีสไตล์มากทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ออกแบบตามพระราชวังฤดูร้อนขนาดหินปูพื้นทั้งหมดถูกส่งมาจากเทือกเขาแคสเปอร์สกีทางตะวันตกซึ่งอุดมไปด้วยแร่ควอตซ์สีแดง ต้องรู้ว่ามูลค่าของแร่ควอตซ์สีแดงพวกนั้นเทียบได้กับทองคำ นั่นหมายความว่าพื้นในคฤหาสน์ตระกูลเซินเกือบจะส่วนใหญ่ที่ปูขึ้นด้วยทองคำการมาวันนี้เพิ่งรู้ว่าอะไรที่เรียกว่าหรูหรา หลินซื่อเฉิงอดส่ายหน้าเอ่ยชมไม่ได้คนเป็นเจ้าบ้านตระกูลหลินแห่งอูซูสิ่งยิ่งใหญ่อะไรบ้างที่ไม่เคยเจอแต่เมื่อเห็นคฤหาสน์ตระกูลเซินที่โด่งดังเรื่องความหรูหราไปทั่วโลกก็อดช็อกไม่ได้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ เก้าร้อยสามสิบหก สังหารมังกรสังหารเสือสังหารพิภพ คนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่บริเวณตรงกลางที่โล่งกว้างของคฤหาสน์ขวางทางเดินของหลินหยุนและหลินซื่อเฉิงไว้ คนที่เป็นผู้นำกลุ่มนั้นรูปร่างเตี้ยล่ำผิวหน้าสีดำคล้ำก็คือเซินถู มีหญิงสาวชุดแดงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเซินถู เมื่อเห็นหญิงสาวคนนั้นแล้วสายตาของหลินหยุนสั่นไหวเล็กน้อย หญิงสาวคนนั้นเมื่อเห็นหลินหยุนแล้วก็รู้สึกแปลกใจ จากนั้นสายตาก็แสดงความดีใจเล็กน้อยออกมา หญิงสาวคนนี้ก็คือเจียงย่านหลงคนที่เคยช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้กับหลินหยุนในงานประลองกลั่นยาครั้งนั้น แกก็คือเจ้าบ้านตระกูลหลินเหรอเซินถูมองดูหลินซื่อเฉิงตั้งแต่หัวจรดเท้า ใช่หลินซื่อเฉิงพูดด้วยเสียงเคร่งขรึม แต่ว่าเซินถูกลับสายหน้าไม่ใช่แล้วด้วยพลังความสามารถของแกเป็นไปได้ยังไงที่จะฆ่าเจ้าเจ็ดได้ ขอพูดจบสายตาของเซินถูก็มองไปยังหลินหยุน แต่ว่าในสายตาเขาหลินหยุนเป็นเพียงแค่คนธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีแม้แต่ไม่มีการสั่นไหวของซี่แท้เลยแม้แต่นิดเดียว บอกมา ใครเป็นคนฆ่าผู้อาวุโสเจ็ดของตระกูลเซินเราเซินถูพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา หลินซื่อเฉิงพูดว่าฉันเป็นคนฆ่าเอง เป็นไปไม่ได้เซินถูตะคอกด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าแกคิดว่าผู้อาวุโสของตระกูลเซินเราไม่ว่าใครก็สามารถจะฆ่าได้งั้นเหรอ พละกำลังของแกก็เพียงแค่ปรมาจารย์ระดับใหญ่เท่านั้นเองพลังความสามารถของผู้อาวุโสเจ็ดยังแข็งแกร่งกว่าแกเสียอีก แกไม่มีทางที่จะฆ่าเขาได้หรอก หลินซื่อเฉิงพูดว่าถ้าแกคิดว่าการตายของผู้อาวุโสเจ็ดไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลหลินเรา แล้วทำไมแกถึงต้องจับลูกหลานตระกูลหลินเรามาด้วยล่ะ เซินถูทำเสียงฮือใส่แกไม่สามารถฆ่าผู้อาวุโสเจ็ดได้หรอก แต่ว่าฉันได้สืบแน่ชัดแล้วว่าผู้อาวุโสเจ็ดตายด้วยน้ำมือของคนตระกูลหลินพวกแก มอบผู้ร้ายตัวจริงออกมาไม่เช่นนั้นแล้วฉันจะถล่มตระกูลหลินพวกแกให้ย่อยยับไปเลย เวลานี้เองเจียงย่านหลงที่ยืนอยู่ข้างหลังเซินถูพูดขึ้นกระทันหันว่าคุณอาคานี่อาจจะเป็นการเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า เซินถูพูดว่าไม่ได้เข้าใจผิดหรอก ฉันสืบมาแน่ชัดแล้วว่าเป็นฝีมือของคนตระกูลหลินจริงๆเจียงย่านหลงขมวดคิ้วเธอคิดอยากช่วยพูดแก้ตัวให้ตระกูลหลินพ้นผิดแต่กลับไม่รู้ว่าควรจะพูดยังไงดี หลินซื่อเฉิงพูดอย่างไม่เกรงกลัวอะไรฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นคนฆ่าผู้อาวุโสเจ็ดของพวกแกนี้เป็นฝีมือของฉันคนเดียวไม่เกี่ยวอะไรกับตระกูลหลินเลย แกก็ปล่อยลูกหลานตระกูลหลินที่แกจับมาก่อนเถอะ เซินถูพูดเยาะเย้ยว่าในเมื่อแกยืนยันที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้เพียงคนเดียวงั้นฉันก็จะให้แกสมดั่งใจหมาย ถ้าเอาชนะฉันได้หญิงสาวคนนั้นฉันก็จะปล่อยเธอกลับไปเอง หลินซื่อเฉิงรู้อยู่แล้วว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องต่อสู้กัน จึงยกมือขึ้นคารวะแล้วพูดว่าเชิญ ชายชรารูปร่างผอมบางคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเซินถูก็เดินออกมารับคำท้าเจ้าบ้านครับฆ่าไก่ไหนเลยต้องใช้มีดอีโต้ฆ่าวัวให้ฉันรับมือกับเจ้าบ้านหลินคนนี้ก่อนเถอะ เซินถูพูดว่าผู้อาวุโสห้าอย่าได้ประมาทเชียว เจ้าบ้านโปรดวางใจแค่ปรมาจารย์ระดับใหญ่เท่านั้นเองไม่เกินสิบกระบวนเพลงฉันต้องเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน ผู้อาวุโสห้าก็มายืนอยู่ตรงหน้าหลินซื่อเฉิงในระยะห่างออกไปราวห้าเมตรพูดเยาะเย้ยด้วยสีหน้าเย่อหยิ่งว่าเจ้าบ้านหลินคิดจะท้าประลองกับเจ้าบ้านพวกเราต้องผ่านด่านฉันไปก่อนแล้วค่อยมาว่ากันดีกว่านะ หลินซื่อเฉิงกลับไม่ได้แยแสอะไรในสายตาของเขาแล้วจะสู้กับใครก็ได้กันทั้งนั้น เชิญ ผู้อาวุโสห้าก็เริ่มลงมือก่อนดีดตัวกระโดดขึ้นแล้วกระโจนใส่หลินซื่อเฉิง ความเร็วของผู้อาวุโสห้าว่องไวมากก็เหมือนกับลิงตัวหนึ่งความเร็วที่ว่องไวนั้นทำให้มองเห็นเป็นแค่เงาจางแวบผ่านเท่านั้น หลินซื่อเฉิงเคยมีประสบการณ์การต่อสู้มาก่อนแล้วใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวปกป้องร่างกายอย่างไม่ให้มีช่องว่างหลงเหลืออยู่เลย จนผู้อาวุโสห้าไม่สามารถฉวยโอกาสโจมตีได้ หลินหยุนยืนดูอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยมาโดยตลอด พละกำลังของผู้อาวุโสห้าถึงแม้เป็นปรมาจารย์ชั้นสูงสุดแล้วก็ตามแต่ว่าน่าจะด้อยกว่าหลินซื่อเฉิงเล็กน้อยอาจไม่แน่เริ่มแรกหลินซื่อเฉิงจะถูกความเร็วของฝ่ายตรงข้ามจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัวก็ได้ แต่ว่าหลังจากสามกระบวนท่าผ่านไปหลินซื่อเฉิงก็จะต้องเปลี่ยนจากฝ่ายรับเป็นฝ่ายรุกอย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วก็จะสามารถเอาชนะผู้อาวุโสห้าได้ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่หลินหยุนได้คาดคิดไว้ก่อนแล้วทั้งสองคนประมือกันเพียงแค่สิบกระบวนท่าเท่านั้น แต่ว่าหลังจากผ่านไปสิบขบวนท่าแล้วผู้อาวุโสห้าก็พ่ายแพ้ไป เจ้าบ้านครับขอโทษครับ ฉันทำให้ตระกูลเซินต้องขายหน้าแล้วอาวุโสห้าเอามือปิดตรงหน้าอกไว้พูดด้วยสีหน้าละอายใจ สายตาของเซินถูก็ส่องประกายความเหยียดหยามแต่ว่ากลับพูดอย่างสวยงามมากแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาของการต่อสู้ผู้อาวุโสห้าอย่าได้เอามาใส่ใจเลย คราวนี้ก็ให้ฉันมาลองดูพละกำลังของตระกูลหลินบ้าง เชิญ เซินถูก็ก้าวเท้าออกไปชกหมัดออกไปอย่างแรง สังหารมังกร เซินถูมีวิทยายุทธที่ทำให้เขาสามารถมีชื่อเสียงโด่งดังได้ชื่อว่าสามสังหาร กระบวนท่าที่หนึ่งก็คือสังหารมังกร สังหารมังกรไม่ใช่พลังแรงที่สามารถฆ่ามังกรได้จริงๆแต่เป็นการเปรียบเทียบพลังความสามารถในการฆ่ามังกรต่างหาก จะเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของมันมีมากเพียงใด หลินซื่อเฉิงก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้ไม่ถอยกลับบุกเข้าไปแล้วชกหมดออกไปสยบเขา โป้ง หลินซื่อเฉิงถูกกระแทกจนถอยหลังไปหลายก้าวแต่เซินถูกลับยังคงยืนอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อน กระบวนท่าหมัดนี้เซินถูเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่ว่าเมื่อครู่หลินซื่อได้ต่อสู้กับผู้อาวุโสห้าไปแล้วพละกำลังจึงไม่ได้มีเต็มร้อยแล้ว ดังนั้นระหว่างหลินซื่อเฉิงและเซินถูใครจะแข็งแกร่งกว่ากันยังไม่สามารถสรุปได้ สังหารเสือ เสือเป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งหลายส่งเสียงคำรามดังสนั่นป่าเขา คนที่สามารถฆ่าเสือได้นั้นจะต้องมีทั้งความกล้าหาญและความเร็วในขณะเดียวกันก็ยังต้องมีพละกำลังอีกก็ด้วย ความหมายโดดเด่นที่เน้นในกระบวนท่านี้ก็อยู่ที่การหลอมรวมพลังชีวิตลมปราณและอารมณ์ความคิดเป็นหนึ่งเดียว ด้วยความหมายของการสังหารเสือนั้น สะเทือนไปทั่วแผ่นดิน หลินซื่อเฉิงขมวดคิ้วเล็กน้อยถึงแม้ว่าความรุนแรงของหมัดนี้จะด้อยกว่ากระบวนท่าฆ่ามังกรก่อนหน้านั้นบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเขาสามารถรับรู้ได้ว่ากระบวนท่าหมัดนี้รับมือยากกว่าท่าหมัดเมื่อครู่นี้เสียอีก สยบเขา หลินซื่อเฉิงไม่กล้าที่จะรีรอต่อไปรีบรวบรวมลมปราณภายในร่างชกหมัดสวนกลับไปด้วยท่าหมัดสยบเขาที่มีพลังทิพย์เต็มร้อย โป้ง คราวนี้หลินซื่อเฉิงก็ถูกกระแทกถอยหลังไปไกลหลายก้าวอีกทั้งมุมปากก็มีเลือดซึมออกมาเล็กน้อย ส่วนเซินถูกคราวนี้ก็ไม่หยุดยั้งอีกแล้วรีบชกหมัดกระบวนที่สามออกไป สังหารพิภพ พิภพก็คือโลกหมายถึงสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ กระบวนท่าหมัดนี้สยบคนทั้งโลกไม่ได้หมายความว่าเป็นการเข่นฆ่าแต่มีความหมายอุปมาถึงความรุนแรงก้าวร้าว ผู้คนในใต้หล้าแม้แต่ยอดฝีมืออัจฉริยะที่แอบซ่อนอยู่ฉันก็สามารถสยบได้ทั้งหมดด้วยกระบวนท่าหมัดนี้เพียงหมัดเดียว ความหมายของความรุนแรงก้าวร้าวนั้นก็คือนอกจากฉันแล้วไม่มีใครเก่งกาจเช่นนี้อีกแล้ว แน่นอนที่ว่าคิดจะสังหารยอดฝีมือทั้งหมดในพิภพนี้เพียงแค่อาศัยความก้าวร้าวรุนแรงย่อมไม่เพียงพอ จะต้องมีพละกำลังที่แข็งแกร่งเพียงพออีกด้วย กระบวนท่าหมัดนี้เมื่อเทียบกับกระบวนท่าทั้งสองก่อนหน้านั้นรวมกันแล้วก็ยังแข็งแกร่งกว่าอีกด้วยซ้ำไป หลินหยุนขมวดคิ้วเล็กน้อยค่อยๆยกมือข้างหนึ่งขึ้นผนึกพลังทิพย์ไว้เต็มฝ่ามือพร้อมที่จะโจมตีออกไปอยู่ตลอดเวลาเพื่อรับหมัดนี้แทนหลินซื่อเฉิง แต่ว่าหลินหยุนก็ยังไม่ได้ลงมือเลยถึงแม้เขารู้ว่าหลินซื่อเฉิงไม่สามารถที่จะรับหมัดนี้ไว้ได้ก็ตาม อีกทั้งยังเป็นไปได้ที่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย แต่ว่าหลินหยุนก็ยังไม่ยอมลงมือ เขาหวังว่าภายใต้แรงกดดันเช่นนี้สามารถทำให้หลินซื่อเฉิงอย่างรู้ถึงท่าที่สองของสามท่าต้าเต่าได้ ขอเพียงได้อย่างรู้ท่าที่สองของสามท่าต้าเต่าแล้วถึงแม้ว่ายังไม่สามารถเอาชนะเซินถูได้ก็ตามแต่ว่าก็สามารถต้านทานหมัดนี้ไว้ได้ หลินซื่อเฉิงก็รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของกระบวนท่าหมัดนี้ใบหน้าที่เดิมทีแลดูใจดีมีเมตตาถึงกับเปลี่ยนเป็นดุร้ายเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าหมัดทรงพลังรุนแรงนั้นกำลังจะใกล้ถึงตัวแล้วหลินซื่อเฉิงก็เริ่มสั่นไปหมดทั้งตัว ปลายนิ้วของหลินหยุนก็เริ่มมีประกายแสงแวบขึ้นพลังทิพย์ที่หนาแน่น ดูเหมือนจะอดรนทนไม่ไหวอีกแล้ว ในขณะที่หลินหยุนอดทนไม่ไหวแล้วและกำลังจะลงมือนั้นจู่ๆภายในร่างของหลินซื่อเฉิงก็มีกลิ่นอายที่แปลกประหลาดแผ่ซ่านออกมา น้ำเสียงของคนชราก็ตะโกนเสียงดังออกมาว่าท่าแยกน้ำ มือทั้งสองข้างของหลินซื่อเฉิงก็ค่อยๆขีดเป็นเส้นแนวขวางเส้นหนึ่งขึ้นมา ก็เหมือนใช้มือเขียนเลขหนึ่งตามแนวนอน แต่ว่าเลขหนึ่งแนวขวางนี้กลับเหมือนเป็นกำแพงขวางกั้นเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวอย่างไม่ขาดสาย หลินหยุนรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยกระบวนท่าแยกน้ำนี้ไม่เหมือนกับที่เขาเคยถ่ายทอดให้เลย ท่าแยกน้ำเน้นในการปลดปล่อยพละกำลังและความเร็วให้มากที่สุด เร็วที่สุดจนสามารถตัดสายน้ำให้ขาดจากกันได้ แต่ว่าท่าแยกน้ำที่หลินซื่อเฉิงชกออกไปนั้นดูเหมือนว่าเป็นการสวนทางกับความหมายเดิมของเขา ช้ามากแต่มั่นคงมากราวกับเป็นกำแพงที่ขวางกั้นไว้ แต่ว่ากลับแข็งแกร่งมาก กระบวนท่าแยกน้ำนี้ไม่มีพละกำลังที่เร็วถึงขีดสูงสุดแต่ว่ายั่งยืนราวกับไม่มีวันสิ้นสุดราวกับกระแสคลื่นแม่น้ำที่โหมกระหน่ำอย่างไม่ขาดสายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าแม่น้ำสายใหญ่นี้ ล้วนไหลตามกระแสน้ำไปจนหมดสิ้น กระบวนท่าหมัดที่แข็งแกร่งรุนแรงของเซินถูนั้นก็ถูกกระแสคลื่นแรงของสายน้ำที่ไหลไม่ขาดสายนั้นกลืนกินหลอมละลายจากนั้นก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ